สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ช่อง7สีร่วมกับ Galaxy Boxing Promotion นะครับพาผู้ชมมาที่เวทีชั่วคราวร้านคำขวัญซีฟู้ด ชายทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพ เพื่อชมการถ่ายทอดสดมวยโลก ในศึกยอดมวยโลกกระทิงแดงของ WBA PABA โดยมีแชมเปี้ยน ของ PABA ในรุ่นฟลายเวทชาวไทย ป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนไฟบังคับกับผู้ท้าชิงชาวอินโดนีเซียเป็นคู่เอกวันนี้ แต่ว่าคู่แรกที่จะได้ชมต่อไปนี้ เป็นการชกไต่อันดับโลกของดาวรุ่งนักชกไทย ในพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์กำหนด 6 ยก ระหว่างนักชกทางด้านมุมแดง นักชกอนาคตชาวไทยช่างได้ 115 ปอนด์ อินทนนท์กระทิงแดงยิม ทางด้านน้ำเงิน นักชกจอมจรดจากอินโดนีเซียช่างได้ 115 ปอนด์เท่ากัน เอริส อักบา กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่พรหมเมธจากสุรักษ์เชิญชมการชกของมวยคู่แรกได้เลยครับ
สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นี่เป็นโปรแกรมแรกของ Galaxy Boxing Promotion และช่อง 7 สีนะครับ สดจากเวทีมวยชั่วคราว ร้านอาหารคำขวัญซีฟู้ด อยู่ชายทะเลบางขุนเทียนกรุงเทพ นี่เป็นการถ่ายทอดสด ครั้งแรกของปีนะครับ โดย Galaxy Boxing Promotion นี่เป็นคู่แรกของการถ่ายทอดสด อินทนนท์กระทิงแดงยิมต่อยกับเอลิสอักบา นักมวยจากอินโดนีเซียด้วยน้ำหนัก 115 ปอนด์และคู่ 2 สแตมป้องกันแชมป์กับเอสปิโนซาบูนะครับ ก็เป็นการป้องกันแชมป์ PABA ไฟบังคับ ทีมงานผู้บรรยายวันนี้ทั้ง 4 ท่านนะครับ มาครบทีมเหมือนปีที่แล้ว คุณเชื้อชายครับ
ตอน ครับสวัสดีครับต้อนรับกับผลงานของ Galaxy นะครับคุณนิวัฒน์เหล่าโสนวัฒน์ร่วมกับคุณกิตติวัฒน์อนันตมรอวรวิทย์นะครับเจ้าของร้านคำขวัญซีฟู้ด ก็พาแฟนๆมาเปิดรับศักราชด้วยการดูกำปั้นล้วนๆครับวันนี้ ดูอินทนนท์ก่อนนะครับสู้กับนักมวยอินโดนีเซียเป็นมวยซ้ายครับคุณกิติพงศ์
ครับอินทนนท์ครับ อดีตแชมป์ฟลายเวทของเวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็เป็นอดีตแชมป์ฟลายเวทของสถาบัน
ครับ
OPBF นะครับหรือว่าแชมป์ภาคเอเชียแปซิฟิกครับวันนี้ ถือว่าเป็นมวยเก๋าประสบการณ์ดีอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวครับเพราะว่าเคยผ่านนักชกดีๆระดับโลกมาแล้วมากมายครับ
โดนห้องเครื่องไปแล้วครับซ้ายของอินทนนท์ ผมเมฆจากสุรัตน์นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดของเวทีราชดำเนิน ซ้ายกับขวานะครับ โอ้คุณสุรเชษฐ์ครับมีศีรษะโมงเข้ามาด้วยครับต้องระวังครับ
ครับผม ใช่ครับมวยอินโดนีเซียรายนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเคยมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วเหมือนกันก็ถือว่าเป็นอีกรายการนึงก็เป็นรายการแรกประจำปีนี้นะครับ 2558 ครับของทาง Galaxy Boxing Promotion ที่ก็เชื่อว่าในปีนี้นี่ก็จะมีรายการดีๆให้กับแฟนมวยนี้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีครับแล้วก็ยังมีมวยดีๆสายเลือดใหม่นะครับที่เตรียมที่จะขึ้นโชว์ฝีไม้ลายมือให้กับแฟนมวยชาวไทยได้เห็นในตลอดทั้งปีนี้ครับ
ครับ
ครับ
อาชีพมีมาเหมือนเดิมครับ จากเสือ11ตัวนะฮะเชิดชัยเอื้อบุญนันท์ครับ 5,000 บาทสำหรับค่าอินทนนท์ชนะน็อกได้ในยกแรกนะครับ
เจ้าอาชีพเจ้าเก่าปีใหม่
แต่หัวใจยังเหมือนเดิมครับนายห้างเชิดชัยเอื้อบุญนันท์เสือ11ตัวอุ้ยตัดชายโครงครับเอาแล้วครับ ต้องระวังครับ
น็อกได้รับไป 5,000 ครับและจาก Maximo Solution โดยนายพลคนขอนแก่นอีก 3,000
8,000 แล้วนะครับรางวัลพิเศษ จี้เข้าไปเลยครับอินทนนท์แม่กำลังหนาวเลยครับภาคเหนือ แฟนๆเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปอยู่ภาคเหนือนี่กันเยอะมาก
ใช่ครับ
ใครจะน็อกเป็นคู่แรกเป็นคนแรกของปีนี้ครับ
ครับติดตามนะครับผลงานของกาแล็กซี่ยังมีธีรชัยครับกำลังโรดเล่นอยู่บนถนนสายกำปั้นอาชีพ ซ้ายจิ้มเข้าไปครับอินทนนท์
วันนี้ใครน็อกนั้นถือว่าเป็นเศรษฐีย่อยๆครับเพราะว่าผู้สนับสนุน Galaxy Boxing Promotion นั้นมากันพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ ว่าวันนี้ถือว่าเป็นรายการใหญ่เลยทีเดียวครับนอกจากจะเป็นการประเดิมของ Galaxy Boxing Promotion แล้วยังมีพิธีการดีๆ
กลับมาที่คำฝันซีฟู้ดนะครับร้านอาหารทะเลแห่งใหม่ที่ชายทะเลบางขุนเทียนนี่เป็นภาพช้าของคู่แรกครับอินทนนท์กระทิงแดงยิมกับเอลิสอักบ้า ขอบคุณในห้างวินัยวีระผู้ชงครับประธานบริหารบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด บริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัดเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์เครื่องดื่มแมนซัมบริษัทแสงสุริยฉัตร2002จำกัดและ ในห้างวินัยวีระผู้ชงครับผู้มีแต่ให้กับกีฬาเมืองไทย
ตามลุ้นกันต่อนะครับยกที่2ซ้ายเป็นของเรานะครับอินทนนท์115 ปอนด์สู้กับอินโดนีเซีย เอลิกเอสวา โอ้โดนซ้ายแล้วครับเอาครับสะดุ้งนะครับโดนซ้ายดอกนี้
โอ้ ใช่ครับ
หายใจยาว
โดนลำตัวทำท่าไม่ค่อยดีครับบ้า
แม่
แม่
จะน็อกเป็นคนแรกของปีหรือเปล่าครับ
ครับมาบวกขวามาเหมือนกันครับซ้ายกับขวาครับอินทนนท์เนี่ยซ้ายแล้วถือว่าเป็นมวยที่หมัดหนักซ้ายหนักโดยธรรมชาติด้วยครับ
ต้องระวังนะครับเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอินโดนีเซียอยู่ใกล้ๆทะเลโดนหมัดเหวี่ยงหมัดบวกนี่เดี๋ยวอาจจะออกทะเลได้
ครับอย่าให้ร่วงเหมือน เครื่องบินแล้วกันครับ
ครับก็
วันนี้อินทนนท์เจอไอ้หนุ่มผมทองจากอินโดครับ
ครับก็ดูแล้วดูแม่ปีนี้นี่นินนท์มามาดใหม่นะครับค่อนข้างที่จะสุขุมลุ่มลึกเลยทีเดียวครับปกติเป็นมวยบู๊นะครับแต่ว่ามาไฟนี้นี่แหมค่อนข้างที่จะชกละเอียดค่อยๆเลือกค่อยๆจิ้มครับ
โอ้
ฉีดเพิ่มเติมมาอีกครับ 3,000 บาทตอนนี้ 9,000 แล้วครับตัวเลขกลมๆเสือ11ตัว 3,000 ครัวคุณสลาย 3,000 นายพลคนขอนแก่นแม็กซิมอลโซลูชันอีก 3,000
โอ้
เลขดีครับ
จังหวะของอินทนนท์ครับงัดนะครับลำตัวโดดเข้าไปเอาแล้วครับเบียดมาสู้เหมือนกันครับอักบ้าออกซ้ายออกขวาออกได้ตลอดครับแต่โดนอินทนนท์ตัดลำตัวขวาอีกทีหนึ่งหนีกันเชียงหนีแล้วฮุกขวาอีกที
รอดไม่รอดครับ
แม่โดนสีข้างแล้วมีอาการให้เห็นครับทางด้านของ อักสวา โอ
โอ้โหเราโดนขวาเหมือนกัน
้ยเราก็โดนเขาก็โดนครับเอาแล้วครับ
บวกเจอบวกแล้วอย่างนี้
สนุกแล้วครับ
อักบ้าเทคนิคใช้ได้ครับจังหวะวงในนี่มีใช้ไหล่ดันกระแทกออกมาด้วย
ขวาตรงเขาแน่นนะครับต้องระวังด้วยจังหวะบวกกันเมื่อสักครู่นั้นโดนเต็มๆเหมือนกันครับอินทนนท์ ปลายยก ปลายยกลงแล้ว นับแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8ไหวไหม ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับ น็อกคนแรกของปีเลยครับอินทนนท์กระทิงแดงยิม โอ้โหจะหมดยกอยู่แล้วนะครับ ไปไม่รอดครับพักครู่หนึ่ง ระวังไปล่วง จับแม่น ชมภาพช้าครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสดศึกยอดมวยโลกกระทิงแดง PABA จากร้านอาหาร คำขวัญซีฟู้ดชายทะเลบางขุนเทียนนะครับ จบลงที่ ตรงนี้แหละครับ ฮุกขวาเข้าชายโครงด้านซ้ายของเอลิสอักบา คู่ชกจากอินโดนีเซียแล้วทำให้ทรุดลงไป กรรมการนับไปถึง8แล้วถามต่อว่าไหวไหม อักบาตอบว่าไม่สู้ครับสุดท้าย น็อกยก2ครับ ปลายยก เท่านั้นแหละครับ จบเร็วพักอีกครั้งครับ
ท่านผู้ชมครับแค่ยก2นะครับดาวรุ่งดวงใหม่ของไทยนะครับอินทนนท์นะครับอินทนนท์วันนี้ก็กระทิงแดงยิมเป็นผู้ชนะยก2